สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้าวโพดสดๆนะคะขวักฝักแบบสวยๆกันเลยค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำซุปข้าวโพดให้น้องอิงฟ้ากับน้องอลิสกันนะคะ เม็ดแน่นมากค่ะเนี่ยค่ะตอนอื่นเราต้องปอกเปลือกกันก่อนนะคะ ปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นค่ะอย่าหั่นถึงลึกมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆท้องอืดนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยหั่นค่ะ หั่นให้ครบเลยนะคะ ต่อไปเราไปเตรียมจะปั่นกันเลยค่ะ เราจะใช้เครื่องปั่นตัวนี้กันเลย ปั่นแยกกากนี้ดีมากนะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไป ปั่นออกมาน้ำข้าวโพดเราจะได้น้ำข้าวโพดที่แบบสกัดแบบแห้งสนิทเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นกากที่ออกมาแบบแห้งมาก แล้วเราจะได้น้ำข้าวโพดที่สดๆค่ะ ปั่นนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆนะ ปั่นจนเสร็จเรียบร้อย เราได้น้ำข้าวโพดแล้วนะคะเกือบจะเต็มแล้วเนาะใส่ไปในหม้อค่ะ แล้วเราก็จะคนไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามหยุดคนนะคะทุกคน เพราะถ้าหยุดคนเมื่อไหร่นะคะ น้ำข้าวโพดก็จะติดหม้อนะคะ แล้วก็จะไหม้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้ข้นหนืดนะ อันนี้หนืดแล้วนะคะ แม่ครัวมีเปลี่ยนหม้อหน่อยเนาะ เพราะเมื่อตะกี้มันล้นเกินไปนะคะ พอหนืดได้แล้วตักใส่ชามเตรียมให้เด็กๆกินได้เลย น้องอิงฟ้าเตรียมตัวชิมแล้วค่ะ น้องอิงฟ้าชิมเสร็จยกมือบอกเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปน้องอลิสค่ะ โอ้ เยี่ยมอีกคนนึงค่ะ
อร่อยเลย